ขนาดยังไม่ได้เข้าไปในตลาดข้างในเลย แล้วเราเปิดตรงนี้นั้น2เมตรตรงนั้นเดินมา1เมตร เดินมาอีก1เมตร ซื้อได้2อย่าง
ได้สองอย่างแล้ว
ถ้าเราเข้าไปในตลาดแล้วเราเดิน5ก้าวเราได้อีก5อย่าง
ได้ทุกอย่าง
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 ไปค่ะ
ไปเดี๋ยวข้างในมีกุ้งข้างในมีกุ้งนะคะ
โอ้ยนี่ปูแป้นหรือเปล่า
นี่เดินมาอีก9จะได้อีกอย่างแล้ว
อย่าพึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
เกษียณสำราญวันนี้นะคะ ออกมานอกสถานที่นะคะ อยู่ที่ตลาดหนองมนค่ะ
ค่ะ
พาแม่ชิมาเดิน แม่ชิไม่ได้มาเดินตลาดหนองมน 20 กว่าปีแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เลยต้องให้ mama พามาเพราะเดี๋ยวว่าจะหลงทางกันใหญ่ค่ะ mama สวัสดีค่
กลับไปเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะหมา
ะ เห็นว่า mama เป็นเจ้าถิ่น mama มาที่ตลาดหนองมนบ่อยมาก
บ่อยมากเลยค่ะเพราะว่าจากบ้านขึ้นอะไรทางด่วนมาก็ประมาณชั่วโมงนิดหน่อย
อืม ค่ะ อืม
แล้วบางทีเราซื้อของที่นี่เนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
ใกล้กว่าที่บ้านเราอีกนะ
ในกรุงเทพอ๋อ
อ๋อเพราะ
ใช่แล้วก็ได้อากาศที่ดีด้วย
ค่ะเพราะว่า mama บอกพี่โค้ดว่าบางทีไปตลาด พี่โค้ดคิดว่าไปแค่10-20 นาที mama หายไปเลยครึ่งวันเพราะว่ามาตลาดหนองมน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจริงจริง
ปกติคนถ้าเกิดว่าคนผ่านไปผ่านมาที่ตลาดเนี่ยก็จะเดินบริเวณด้านหน้านี้ซื้อของฝากซื้อข้าวหลาม
ใช่
ซื้อพวกอาหารทะเลต่างๆหนูมาสมัยก่อนหนูก็เดินแถวนี้มาม่าก็เคยมาแถวนี้
ใช่ ใช่
เคย
ฮะ
ค่ะ
มาก็เดินแถวนอก
แถวนี้ใช่ไหม่แต่เวลาม้ามาเนี่ยม้าจะไม่ได้เดินแถวนี้นะเดินเหมือนกันแต่ว่าเดินอยากที่ได้อะไรนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วนะพวกทุ่งปลาพวกนี้มันก็จะอยู่ในตลาดสด
ใช อืม ค่ะ เออ ค่ะ อ๋อข้างหลังเขามีตลาดอีก
ใช่ค่ะข้างในมันจะมี
อ๋อเหรอ
ในตลาดสด
ตลาดสด ใช่
เอาจริงหนูไม่รู้เลยหนูมาปุ๊บหนูก็ซื้อบริเวณด้านหน้านี้
เออ
ใช่ใช่
อย่างเดียว
ซื้อของฝากข้างหน้าแค่นั้น
ถ้างั้นถ้าเดี๋ยวให้วันนี้ให้หมาพาไปเปิดโลกดีกว่าค่ะ
เปิดโลกเลยนะเหรอ
เปิดโลกกระทัดเลยเสียงโป๊กโป๊กนี่ไม่ได้มีใครมาตีเหล็กนะคะพอดีข้าวหลามถ้ามาแถวนี้ต้องได้ยินเสียงโป๊กโป๊ก
แกงเผ็ดเห็ดโคน
โป๊กโป๊ก
โป๊กเคาะข้าวหลามไป
วันนี้ม้าก็พาไปดูเลยนะที่ม้าต้องการไปเดินไปมา
ได้งั้นให้มาพาบุกตลาดไปกันค่ะ
แล้วขายยังไงคะ200เหรอฮะอ่ะ
อันนี้มันยังไม่สุก
นี่
มีของม้ามีเตรียมมานะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยนี่ไงกั้ง
โอ้ยเนี่ยไม่ได้กินหอยแบบนี้มาตั้งนานแล้วเนี่ย
อุ้ยโทษ
เคยไปเก็บไหมในทะเลเก็บฟรีใช่ไหม
เคยทุกคนต้องเคยไปเก็บ
เคย
ใช่ไหมเด็กๆนะพี่ครับพี่โค้ชใครๆเนี่ย
ใช่
เคย
ทุกคนก็เก็บแล้วก็มาดองน้ำปลา
ใช่เอามาดองเล่นเนาะดองกินไม่เคยซื้อ
โอ้ไม่เคยซื้อไหมไม่เคยซื้อเหมือนกันเลยที่บ้านก็ทำแบบนี้เห็นไหมเอาไหม
กินไหมซื้อฝากป้า
ป้ากินไหม
ไม่
กิน
กินเหรออะซื้อไปขวดนึงไปฝากป้ามีตัวเล็กตัวใหญ่ไหมมีไซส์ไหม
เขาปนกัน
ไปกินกับข้าวต้มอร่อยมาก
โอ้ยเดี๋ยว
ค่ะ
ที่บ้านชอบกิน
นี้มันก็ตัวใหญ่นะ
แต่ก่อนเด็กๆหาได้แต่ตัวเล็ก
เออเล็ก
อ่ะ60 บาท
ๆจ่ายตังจ้าขนาดยังไม่ได้เข้าไปในตลาดข้างในเลยแล้วเราเปิดตรงนี้นั้น2เมตรตรงนั้นเดินมา1เมตรเดินมาอีก1เมตรซื้อได้2อย่าง
ได้สองอย่างแล้ว
ถ้าเราเข้าไปในตลาดแล้วเราเดิน5ก้าวเราได้อีก5อย่าง
ได้ทุกอย่าง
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 ไปค่ะ
ไปเดี๋ยวข้างในมีกุ้งข้างในมีกุ้งนะคะ
โอ้ยนี่ปูแป้นหรือเปล่า
นี่เดินมาอีก9จะได้อีกอย่างแล้ว
อย่าพึ่ง เวลามาที่นี่หมาม้านะเดินตรงนั้นน้อยแต่ชอบเข้าไปเดินในนั้น
อ่า
อ๋อมา
เพราะว่ามันมีขนมด้วย
ค่ะ
อ๋อไปซื้อของสดด้วยอะไรด้วย
ใช่ของสดด้วยเหมือนกับเรากลับไปบ้านก็ทำกับข้าวเลย
อืม
ก็มีปลามีกุ้งแล้วก็มีวันนี้อยากจะซื้ออะไรให้แม่ชี้อย่างหนึ่งด้วย
อะไรคะ
น้ำพริกศรีราชา
โอ
เพราะ
้
อ๋อ
วันนี้เรามาเที่ยวแล้วอยาก
เหมือนกับมาถึงถิ่น
ใช่มาถึงถิ่นใกล้ๆกับวันศาสตร์แล้วไง
อันนี้เมื่อกี้เห็นเขามีเหมือนกับเป็นเศษกุ้งแห้งก็ดีนะถ้าไปทำไม่ต้องตำเยอะ
ศาสตร์ ทำน้ำปลาหวานใช่ไหม
ไหนอะตัวเล็กๆนี่เหรอ
นี่อ่ะ
เออมันเหมือนกับเป็นเศษไง
เอาไปทำอะไรไม่เศษนี่กุ้งตัวเล็ก
ไม่เศษเหมือนตัวเป็นตัวเล็กเลย
แต่เป็นตัวเล็กเหรอ
โลนึงเหรอฮะ ครึ่งโลอันนี้ครึ่งโลเลยเหรอ
อืม
ทำน้ำปลาหวานมันก็ไม่ต้องตำนาน
เอาครึ่งของครึ่งโลนี่เท่าไหร่อ่ะนี่มันเยอะ
อืม
200แม่คะ
200 200
ได้เป็นเงินสดเหรอคะขอ200
200
มันก็ไม่ได้คิดไง
อืมขอบคุณค่ะ
แต่พอมาเห็นแล้วก็อยากไง
นี่ไงของแม่ชี้กุ้งแห้งไปทำอะไรแม่ชี้
เอาไปทำน้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานชอบมากเหมือนกันไซส์เนี่ยโอ้สวยเลย
อันนี้มันอะไรอ่ะ
อันนี้มันอะไรอีกแล้วนะคะ
เอาละ
โอ
เหร้อ
เป็นปลากระพงเหรอ มันเค็มมันหวานมันยังไงคะ
ให้เขาชิมหน่อยให้เขาชิมหน่อยให้เขาชิม
สุกแล้วเอามาม่าชิม
ชิมนะคะชิมชิมชิม
ชิมชิ้นใหญ่มาก
ชิมเลย
โอ
คุณพี่
้
เหมือนอย่างที่ตอนนั้นเราไปกินนี่น้ำพริกป้าแว่นที่เอามาทำ
อ๋อเข้าใจก็เป็นแบบ
นิ่มๆ
ใช่นิ่มๆ
อ้าวไป
กิน
สงสัยอยากกินจ้ะ
เอาสิฮะเอา
สงสัยอยากกิน
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
เอาสัก 200
200นี่ได้กี่ขีดนะ
ขีดกว่า
โอ้
โอ้ยสาธุบุญจ้าขอให้ร่ำๆรวย
โอ้ ให้200เลยเป็นพระหรือเปล่า
ๆร้านศิวกรใจดีมาก
โอ้
โอ้มีซีลแบบนี้ด้วย
เยอะนะ
โอ้มีซีลแบบนี้ด้วย
นี่
ไม่ได้มีความตั้งใจซื้ออะไรเลยหม่าม้า
ขนาดไม่ตั้งใจเลยนะคะเนี่ยไม่ตั้งใจเลยนะคะ
ไม่ตั้งใจเลยค่ะ
สี่อย่างแล้วมั้ง
4 อย่างแล้วไม่ตั้งใจถ้าตั้งใจจะเป็นยังไงคะ
ขอบคุณค่ะ
ตั้งใจนี่ก็
เดี๋ยวของดูของหม่าม้ามั่งเดี๋ยวดูของหม่าม้ามั่ง
ถ้าไปเดินในตลาดอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าม้ามานี่สไตล์ม้าจะต้องของสดของแห้งไม่ค่อยซื้อ
มาซื้อของสดก็ไปทำกับข้าวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่กับข้าวส่วนมากมาที่นี่จะซื้อกุ้งซื้อปลาซื้อผักซื้อพวกอาหารที่เราจะต้องไปทำ
สมัยก่อนนี่เคยมาแวะก็ข้าวหลาม
ข้าวหลาม
แล้วก็ไอ้นี่ไอ้อะไรขนมจาก
พอม้ามานี่ม้าชอบทำพวกเครื่องปรุงหรือว่าอาหารทะเลที่เราจะกลับไปทำมากกว่า
อ๋อฮะ อืม
นี่ไง
ร้านนี้เหรอ
ร้านนี้นี่ใหม่ไหมฮะ
ไม่ค่ะ
ใหม่เลยนะ
ของเพิ่งมาของ
ถ้าเกิดซื้อขวดหนึ่งเท่าไหร่ฮะ
60ค่ะ
อืม
60 บาทแล้วยกโหลนี่เท่าไหร่
ราคานี้เลย
มาจะซื้อโหลหนึ่งเลยเหรอ
โอ้จริงๆ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
แล้วขวดใหญ่ต่างกับขวดเล็กยังไง
ซื้อไปเก็บไว้
ซอส
หมายถึง
ศรีราชา
มันต่างกันยังไง
ไม่ต่างกันต่างตรงไซส์อย่างเดียว
เป็นซอสพริก ไซส์
อ๋อต่าง
แต่
อย่างเดียว
จากไซส์แต่เนื้อเหมือนเดิมเหมือนกัน
รสชาติเหมือนเดิม
เอา12 ขวด
โห
1,000 ขวดก็ต้องไปเข้าโรงงานแล้ว
12 ขวดจริง
แล้วกินกี่วันหมดออกมา12 ขวดเป็นเดือน
เอาไปแจกค่ะพอดีศาสตร์
เอาไปแจก
อ๋อ
จีน
อ๋อ
ไม่ปกติเวลาที่บ้านม้าเนี่ยเวลาเขาจะแจกเดี๋ยวนี้พออายุมากเนี่ย
ฮะ
จะซื้อขนมหวานจะไม่ซื้อแล้ว
ก็ไม่ได้อ๋อ
ก็เดี๋ยวนี้จะซื้อเป็นของฝากที่มันเป็น
เออซื้อเป็นซอสพริกแจกเออเลิศเหมือนกันเนาะเออ
ใช่จะไม่ซื้อเขาเรียกข้าวหลามอะไรหรือว่าอะไรพวกนี้ไปแล้วของมาม่า12
อืม
ขวด
ได้แล้วเรียบร้อยแล้ว
แต่12 ขวดเธอเอาไป2 ขวดบ้านเธอ
ได้มา ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ2
สาธุ
ขอบคุณค่
ขวด
บุญเปิดมาชิมเลยดีกว่าเว้ยว่าอร่อย
ะ
เอามา
เปล่า มาให้มา2 ขวดแม่ชี้จะซื้อไปฝากเขา5 ขวดแต่ว่าเดี๋ยวถ้ากลับไปชิมแล้วอร่อย5 ขวดที่ฝากก็ไม่ได้ฝาก กะปิอย่างดีเป็นกะปิค้างปีกะปิค้างปีต่างจากกะปิธรรมดาไงอ่ะ
ไม่คาวไม่ฉุนน่ะแบบมันจะหอมอ่ะ
ทิ้งไว้ปีหนึ่งงี้เหรอ
ใช่ใช่เขาต้องข้ามปี
ของ
ขอดมหน่อยค่ะ
สมมติทำมกรานี้ก็ต้องไปเอามกราหน้า
ของ กะปิของที่ไหน
อืม
บ้านเราเนี่ยที่ชลบุรีเนี่ย
ไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลยอ่ะ
ไม่ใช่ระยอง
แล้วก็ปิดจมูก
อ๋อ
ขายเป็นโลหรือว่ายังไงเ
เป็นกระปุก
เป็นกระปุกกระปุก
ป็นกระปุกอย่างเงี้ย
กระปุก
ละเท่าไหร่ฮะ
60 บาท60 บาท
ใหญ่เท่าไหร่จ๊ะ
120
ใหญ่120นี่จากกะปิขอบคุณนะคะ
เว้ย ขอบคุณค่ะ
นี่เหรอม้าขนมหวาน่
ใช ขนมโบราณเลย
จ้ะ
นี่ขนมหม้อแกง
โอ้ใช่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 
แล้วก็ขนมอันนี้มันเป็นขนม
ขนม
ขนม
ถั่ว
ฟักทองเหรอฮะ
ฟักทอง
ตาถั่วแบบโบราณ
อืม
แล้วก็มีฟักทอง
อุ้ยฟักทองน่ากิน
แล้วเวล
ตะโก้
มาก
นี่ตะโก้
าที่สิ่งที่ม้ามานี่ม้ามาที่ก็คืออันนี้ม้าจะต้องซื้อกินบนรถเลย
อ๋
ขนมเหนียว
หนมเหนียว
ออันนี้
โอ้ยอันนี้ทำดูน่ากินเนาะตัวเล็กๆ
แล้วหนมเหนียวที่นี่นะอร่อยมากกินที่สมัยเป็นเด็กๆยังไงรสชาติคือเหมือนกับที่เรากิน
อ๋อ
รสไม่เพี้ยนเลยเนี่ยแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งตัวแปบสองอันนี้ที่จะต้องกินซื้อ
พลาดไม่ได้
ไม่พลาดไม่ได้เลยแล้ว
เป็นของ
เดี๋ยวต้องชิมเดี๋ยวต้องชิม
ต้องชิมเลยอันนี้แล้วก็อันนี้จะซื้อให้ป๊าป๊าเขา
ก็ ก่อนต้องชิมก็ต้องซื้อก่อน
ต้องซื้อก่อนค่ะนี่อันนี้ของเรา
ค่ะใช่อุ้ยอยากกินอันนี้อ่ะอันนี้ข้าวเหนียวตัดเหรอคะ
กินได้
ใช่อ่ะข้าวเหนียวตัด
อุ้ยชอบมากชอบข้าวเหนียวตัดมาก
ใช่ไหม
เธอจะเอาตะโก้เผือกไม่ใช่เหรอ
ชอบข้าวเหนียวตัดมาก
นี่
ก๊อต
1 2 3 4ของหนู
ทำเอง
ตะโก้รวมมิตร
เพื่อจะเปิดใจ
ช่วยด้วยช่วยด้วยตรงนี้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น
มา
กินได้นะลูก
มาชิมเร็ว
เป็นตะโก้อะไรคะอันนี้
มาค่ะ ทุกอย่างรวมมิตรลูก
รวมเม็ด
อ๋อตะโก้
อยู่ในนี้
เธอชิมก่อนเธอ
รวมมิตร
เอา
ป้าทำเอง
ชิมก่อน อร่อยมากพูดไม่ออกบอกไม่ถูก
อร่อย
อร่อยมากกะทิคุณแม่คือดีมากทั้งหวานทั้งมันหนูเอา5ถาดตรงนี้หยิบไปกลับบ้านเลย
อย่าพึ่ง
ไม่ได้เนาะไม่ได้ใจเย็นไปค่ะขอบคุณมากนะคะ
ใจเย็นใจเย็น ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะค่ะหน้าเชิญนะคะ
ได้ค่ะ
มันเป็นอะไร
มันเป็นปูสดหรือเปล่าหรือว่าปูช่อแข็ง
มันเป็นตัว
อืม
คือ
เป็นอะไรอย่างเงี้ยมัน
เขาเป็นตัวแล้วก็แกะให้
มีก้อน
6 ตัวใช่ไหม
เป็น
6 ตัวพรุ่งนี้จะทำข้าวผัดปูให้ก๊อต
6 เตรียมเมนูแล้ว
ได้
เตรียมเมนูแล้วหม่าม้าโอ้ยฝนตกหนักพอดีเราช้อปปิ้งเสร็จ
ช้อปปิ้งเสร็จพอดี
โชคดีมาก
ค่ะ
วันนี้กลับบ้านไปทำเมนูอะไรบ้างคะ
ของม้ามีต้มยำกุ้งเพราะว่าซื้อเห็ดแล้วก็ที่บ้านมีเครื่องไว้แล้วแล้วเวลามาที่นี่ก็มีครบทุกอย่างวันนี้มีปู
อ่า ค่ะ อ่า
ก็จะไปทานข้าวผัดปูด้วย
ก็ได
แล้วก็ถ้ามีปลาก็อาจจะทำ
้
รวมมิตร
อ่า
อะไรประมาณนี้ต้ม้ยำ
ได
ต้มยำ
ชอบกิน
ค่ะ
รวมมิตร
ต้มยำ
เมนูอะไรบ้างคะวันนี้
ก็ได้เนื้อปูก็ไปทำข้าวผัดปู
เหมือนกัน
กระเพาะปล
กระเพาะปลา
กระเพาะปลา
าก็ได้ มีเห็นมีซื้อปลามาด้วยแอบซื้อปลามา
ก็ซื้อ
ปลาไปนึ่ง
มีปลาก็ไปทำข้าวต้มปลาหรือนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ยังมีพวกกุ้งห้องกุ้งแห้งกะปิ
ทำน้ำปลาหวาน
หวานก็ได้อะไรก็ได
โอ้
้
ใช่ใช่
ยได้หมดกะปิหวานน้ำปลาหวานได้หลายเมนูเลย
โอเคงั้นวันนี้เราเปิดร้านอาหารกันดีกว่านะคะอีกหนึ่งเทปดีกว่า
<laughs> ค่ะ
นะคะมาใส่ในนี้มาหนึ่งโอเค่ได้สนุกมากเลยมา
คะ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยหนูมาหนองมนหนูก็เดินแต่ข้างหน้าหนูไม่เคยเข้ามาข้างในเลย
ค่ะ จริงเหรอ่
ใช
แต่ม้าชอบเดินที่นี่มากเลยนะเพราะมาก็เหมือนกับเรามาตลาดด้วย
อ๋อ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอาหารทะเลที่สดแล้วก็กลับไปบ้านซื้อก็ทำได้กินเลย
ค่ะ อ่
หม่าม้าพามาซื้อของสด
อ่ะ
ของสดมากเลยนะ
อืม
กุ้งกับปู
ชอบไหม 20 ปีไม่ได้มาเลยนะ
ก็เห็นแล้วมันก็อดไม่ได้
อดไม่ได้นะ
ใช่
อดไม่ได้จะซื้อ
ตั้งขนมทั้งทุกอย่าง
อดไม่ได้ตั้งแต่หน้าตลาดแล้วก็คือว่าตอนนี้ตั้งแต่หน้าตลาดมาถึงหลังตลาดไม่ต้องขายไปเลย10 วันเพราะพวกเราเหมาหมดแล้วค่ะ
ใช่
เนาะครั้งหน้านะคะเกษตรสำราญนะคะแม่ชีกับก๊อตจินะคะจะพามาม่ามาอีกหรือเปล่านะคะต้องรอติดตามนะคะวันหลังมาม่ามาด้วยกันอีกนะ
ใช่ มาด้วยกันเลยค่ะแน่นอนที่สุดเลย
ได้ค่ะหรือไม่ก็มีอีกหนึ่งรายการก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ
โอ้รายการอะไรดีคะ
รายการเหมือนกันเลยได้ค่ะ
กันเลยใช่เพราะว่ากินใกล้เคียงกันด้วย
ถูกต้องนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะแต่ว่าก่อนอื่นต้อง
กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งด้วยให้แม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็
ค่ะ
bye bye สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รวมกันไปหมด รวมกันไปหมด bye bye
ไม่รู้รายการใคร